น้องแอมชนทิชา ผู้สาวที่น่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับภาพนะคะ เจ้าของภาพที่น่ารัก มาหาพี่แอมครับ พี่แอมน่ารักมากเลย ว้าว น่ารักจริงๆ นะคะ น่ารักใจดี สวยเก่งนะคะ ใจบุญอีกต่างหากนะคะ ผู้สาวแอมคนสวย ว้าว น่ารักมากเลย พาแม่ๆ น้องๆ ได้มีความสุขนะจ๊ะ ดูต่อชมต่อนะคะ ภาพบรรยากาศที่มีความสุขนะจ๊ะ ของลูกสาวและแม่ๆ น้องๆ <laughs> น่ารักนะคะ ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะ น่ารักที่สุด <laughs> สวยน่ารักมากเลยนะจ๊ะ ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะ ภาพบรรยากาศแห่งความสุขนะคะ เก็บมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ ขอบคุณเจ้าของภาพมากเลย คุณย่าจะอ่านชื่อกลัวอ่านไม่ถูกนะคะ <laughs> น่ารักสุดๆ ดูความน่ารัก เอาความน่ารักมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ใครเข้ามายังไม่กดไลค์กดติดตาม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณย่าด้วยนะคะ ว้าว น่ารักสวยใส <laughs> เห็นแล้วมีความสุขกับแม่ๆ นะคะ ภาพที่น่ารักสดใสของลูกสาวมาฝากแม่ๆ <laughs> น่ารักที่สุดยิ่งภาพนี้นะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ เอาความน่ารักของแม่ๆ บรรยากาศควันหลงวันเด็กนะคะ มาให้แม่ๆ FC ได้ชื่นชมไปพร้อมกันนะคะ น่ารัก รอยยิ้มที่สดใสสวยงาม <laughs> ขอบคุณเจ้าของภาพนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ